สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ Over Top Up รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100%มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ Over Top Up หรือแอดไลน์ Over Top Up เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็วันพฤหัสที่ 24 นะครับ ไม่ทราบว่า เป็นยังไงกันบ้างครับ จากเซิร์ฟอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่เซิร์ฟผมนะ เซิร์ฟผมก็มันก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะนะครับ มันก็เป็นเหมือนเดิม <laughs> ผมแค่อยากรู้ว่าเซิร์ฟอื่นเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ อันนี้ก็เข้ามาฟาร์มภารกิจประจำวัน ฟาร์ม ฟาร์ม ชีวิตมีแต่ฟาร์ม นึกว่าแบบเล่นเกม Payday นะ ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ Payday ดิ แต่เกมฟาร์มอะ Hay Day ปะ เออ ประมาณนั้น เข้ามาเก็บผัก เหมือนมาเก็บผักอะไรประมาณนี้นะ ตึ๊ด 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 ช่วงนี้ไม่ค่อยมีโปรอะไรน่าเติมนะครับ ของกล่องเปิดกล่อง เพชรก็มีเป็นหมื่น ทำอะไรต่อดีนะ อ๋อ เราต้องทำภารกิจประจำวันให้ครบให้หมด แล้วเราค่อยออกแล้วก็ค่อยเข้ามาอีกทีตอนมันเสร็จนะครับ วันนี้วิจัย ล้อหมุนมาหมุนฟรีๆ ได้3ชั่วโมง5อัน ก็ดีนะ ก็ช่วยได้เยอะอยู่ กล่องมืดเหรอ แต่ผมปล่อยไปฟาร์มก่อน 1ล้าน โอเค ต่อไปไม้ใช่ไหม แล้วทำไมไม้ไม่มี1ล้านอะ ต่อไปแร่ แร่เวล6ได้ 760,000 ให้ 890,000 นะครับ ให้เยอะเนี่ย อุ๊ย 4 5 นี่เรานี่ดีกว่า ได้ตั้ง 250,000 นะ เราจัดไป 300,000 เอายึดแร่เป็นหลักละกันนะครับ แร่นี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ 300,000 เอง นี่ เราต้องหาที่มันเยอะๆ จะได้แบบเก็บเยอะๆ เอาไป 900,000 รับ เฮ้ย จะมีการอัปเดตเหรอ ความวุ่นวายครอบครองฤดูกาลที่2มาแล้ว ผู้เล่นจะต่อสู้กับฝ่ายเวลอนใหม่ เอ้ย เหมือนจะมีอะไรใหม่มาเลย มีเบฮิมอสใหม่ด้วย เอาละครับทุกคน เริ่มใกล้เข้ามาแล้วสำหรับ ซีซั่นที่2 ใครมีโอกาสฟาร์มก็รีบฟาร์มนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราแบบ เข้าซีซั่นต่อไปอ่ะ เวลาใช้อะทรัพยากรมันใช้เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นอ่ะฟาร์มได้ฟาร์มไปก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวจะไม่มีเวลาได้ฟาร์มนะ เพราะว่า ซีซั่นต่อไปอ่ะมันจะเน้นแบบฆ่าอย่างเดียว เนี่ยผมก็ตอนนี้ฟาร์มผมก็รีบฟาร์มไปให้เลเวล25นะบ้าน เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน มีประกาศมีรวบรวมอะไรมาแล้วหรือยังนะครับ ยังนะ ยังไม่มีรวบรวมนะ 1บวก อันนี้ซีซั่น1บวก <laughs> ต่อไปซีซั่นฤดูกาลที่2 คือผมยังไม่ได้อัพความสามารถอะไรเลยนะเนี่ย ตอนนี้เซิร์ฟอื่นเขายังตีกันอยู่ไหมอ่ะทุกคน ยังทำสงครามกันอยู่ไหม เดี๋ยวพอจบซีซั่น2ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าคนไทยเราจะย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน ค่อยใช้นะครับ 22 ล้าน ใช้ 5 วัน ที่จริงผมรู้สึกว่าผมอันนี้ได้เลยปะ ซื้อแล้วก็มาอัพได้เลยมั้ง 5 ล้าน 3 5 ล้าน 3 5 ล้าน 3 ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยอันนี้ดีกว่า <laughs> อีกนิดเดียวผมว่าฟาร์มมาดีกว่า เดี๋ยวเปลืองเพชร กะจะกดเพชรเข้าไปไง ก็เก็บไว้ก่อน ไว้ทีหลัง เดี๋ยวก็ไปทำภารกิจประจำวันต่ออะไรพวกนี้ให้เสร็จนะครับ ก็ใครอยากเติมเงินเกม Call of Dragon ก็ติดต่อได้ที่เพจ OVERtopup นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ก็เข้าไปสอบถามได้นะครับ ใครที่กำลังคิดจะเติมเกมนะ ปลอดภัยนะครับผมร้านนี้นะครับ ช่วงนี้ทุกคนแบบรู้สึกเบื่อๆบ้างไหม เกมเนี่ย หรือแบบชิลๆเรื่อยๆ แต่จริงๆมันก็เล่นชิลๆเรื่อยๆได้นะ มันแค่จะแปลกๆกว่าเกมอื่นไปนิดนึง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยว คลิปต่อไปก็ น่าจะประมาณนี้แหละ <laughs> โอเคครับ วันนี้ไปแล้วครับ